ตอนนี้กบกำลังทอดหมูนะคะทุกคนแต่คิดว่าผ่านไปแล้วนานแล้วนะคะเพราะกบกลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนมาดูมาดู stop ก่อน โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมกบไม่ซื้อมาตั้งนานแล้ว
ครับ
มันน่ากินมากเลยอะดูสิ
ช่วย
ทุกคนทำไมหนูไม่ซื้อมาตั้งนานแล้ว มันน่ากินอะกบแบบชอบอะแบบแห้งๆอะดูดิ ดูสีของหมู ทุกคนนี่กบใช้เป็นครั้งที่สองเนาะที่รัก เพราะมันเราทอดปลาสามกบใช้เป็นครั้งที่สามแล้วนะทุกคนแต่กบไม่ได้ถ่ายเนาะครั้งแรกกบทอดปลาสลิดกบอยากบอกว่าปลาสลิดเนาะที่รักมันกรอบมันกรอบอ่ะมันแบบ คือข้อข้อข้อดีก็คือมันไม่กระเด็นเวลากบไปทอดใช่ไหม เดี๋ยวดูจะออกมาให้ที่รักก็ได้ชุบชุบชุบหน่อยหนึ่งนี่ให้มันเห็นหน่อยหนึ่งคือ กบทอดปลาสลิดเมื่อก่อนก่อนครั้งแรกกบทอดปลาสลิดนะคะทุกคน แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ มันกรอบแบบเออดีมากครั้งที่สองกบก็ทอดปลาสลิดอีกรอบหนึ่งปลาสลิดกับปลาทู มันมันง่ายมันง่ายต่อการทำกับข้าวครั้งนี้กบมาทอดหมู ดูดิ ทอดหมูไรแบบทอดหมูไม่ต้องใช้น้ำมันอ่ะมันทำไมมัน Amazing อย่างนี้ สามีแบบทำไมไม่กบบอกว่าทำไมไม่ซื้อตั้งนานเขาบอกไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับหนู มันน่ากินอ่ะทุกคนกบเอาเอาเอาหมูทอดมายั่วทุกคน มันน่ากินแต่กบจะเอาไปกินกับ ปลาร้าสับนะคะตอนนี้กบหุงข้าวนะคะแล้วก็ปลาร้าสับกบก็ไม่มีไม่มีอะไรนะคะทุกคนเอาคลิปหมูทอดในหม้อทอดมาให้ทุกคนดูว่ามัน มันดีมากทุกคนมันสะดวกสบายกับการเป็นแม่บ้านแม่เรือน <laughs> ก็คือไม่ต้องไม่ต้องยืนทอดไม่ต้องให้มันเหนื่อยนะ แต่ว่าอย่างไข่เจียวเนี่ยแต่เราก็ต้องทอดในกระทะของเราเหมือนเดิมนะแต่ว่าพวกไก่ทอดหมูทอดปลาทอดกบยังใช้กบยังใช้แค่นี้อยู่ยังไม่ได้ใช้อย่างอื่นอย่างเช่นพวกเฟรนช์ฟรายหรือว่า อะไรก็ตามที่นอกจากนั้นอ่ะมันมีหลายอย่างในนี้เนาะมาดูนะมันมีหลายอย่างในนี้ เดี๋ยวเราก็หยุดไปเลยแล้วกันนะ อืมปิด แล้วก็เปิดนี่มันมีหลายอย่างนะคะทุกคน มันจะมีเฟรนช์ฟรายไก่กบอ่านไม่ออกบางอันกบอ่านไม่ออกสามีกบอ่านออกแล้วก็จะมี เนื้อ มีอ่า อ่าครัวซองหรือว่าพวกขนมปัง ไอ้นี้บางท่านก็อ่านไม่ออกกบก็จะให้สามีเป็นคนดูให้มันง่ายมากเลยเนาะมันง่ายกับการใช้งานใช่ไหมเมื่อกี้กบทอดกบทอดหมูก็จริงแต่กบก็จะกดเข้าไปที่วิงกบไม่รู้ว่ามองไม่เห็นมันสะท้อนนี่เออ นี่กดเข้าไปที่วิงแล้วกบก็ กดสตาร์ทมันก็จะทำมันจะ warm มันจะมันจะ warm เตาให้เราก่อนนะแต่กบชอบมากในการ เครื่องมันเบามาก รุ่นนี้กบไม่มีไม่มีไม่มีอะไรใด ๆ นะ แต่แค่รู้สึกว่าเราชอบ ชอบกบก็อยากจะมาแบ่งปันคือราคามันก็ไม่ได้แพงนะคะ มันก็ห้าสิบเหรียญ สำหรับที่นี่นะคะ แต่ไม่รู้ที่บ้านเรามีที่บ้านเราอาจจะมียี่ห้อหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แต่กบแค่มาพูดบอกว่ามันใช้งานดีก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน กบก็มายั่วอีกครั้งหนึ่งกบขอบคุณนะ หมูทอดนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม บ๊ายบาย